สหรัฐเดินหน้าเข้มกฎเหล็ก แคนาดาออกใบสั่งปรับมูลค่ามหาศาล ปีนี้ถือเป็นปีแห่งการกำกับดูแล แล้ว Bitcoin จะยังยืนเหนือแนวรับสำคัญได้หรือไม่ หลังเอาชนะทองคำมานานกว่า ห้า ปี ทำไมปีนี้กลับโดนสวนกลับจนเจ็บหนัก Solana ที่เคยบินสูง กลับเหมือนหยุดนิ่งอยู่กับที่ มันเกิดอะไรขึ้นกับโปรเจกต์ที่เคยเป็นความหวังของชาว Web ทรี Stablecoin ได้สิทธิ์เป็นสกุลเงินถูกกฎหมายในสหรัฐ ฟังดูเหมือนการปกป้อง แต่จริงๆ อาจเป็นการรวบอำนาจ CZ ก็ออกมาโยงข่าวลือกับโปรเจกต์ HYPE หรือว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของสงคราม DeFi ปะทะ CeFi รู้ข่าวสารคริปโตก่อนใครผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆของ บี ที วี และมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ที่ Line Open Chat BTV Thailand กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BTV Thailand คริปโตรายวันกับผมเจ๊ผู้ดำเนินรายการ วันนี้เราจะพามาดูข่าวสารตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาในวงการคริปโตและ Blockchain กันครับ ปีนี้เรียกได้ว่าเป็นปีแห่ง meme coin เลยก็ว่าได้ครับ เพราะตามรายงานจากบูมเบิร์กบอกว่า แม้แต่กองทุน เอ สิบหก ซี Crypto ก็ยังถึงกับตาค้างครับ เพราะแค่ปีนี้ปีเดียวก็มีเหรียญมีมเกิดใหม่กว่า สิบสาม ล้านเหรียญ แต่นี่ไม่ใช่กระแสสร้างสรรค์อะไรครับ แต่มันคือช่องว่างทางกฎระเบียบที่เปิดกว้างสุดในประวัติศาสตร์ จนสภาคองเกรสสหรัฐต้องรีบออกมาเร่งร่างกฎหมายใหม่ครับที่ชื่อว่า Digital Asset Market Structure Clarity Act เพื่อกำหนดให้ชัดเจนครับว่าใครบ้างที่มีสิทธิ์ออกเหรียญ แล้วใครจะเป็นคนกำกับดูแล แล้วจะตรวจสอบยังไง โดยที่พอล แอสกินประธาน เอส อี ซี ได้ยืนยันนะครับว่าการจัดการจะจัดการให้เสร็จก่อนในปีนี้ ในขณะที่แคโรไลน์แฟมครับรักษาประธาน ซี เอฟ ที ซี ก็ได้เผยว่า ตอนนี้เขากำลังจับตาอย่างใกล้ชิดทั้งในตลาดสปอตและสินทรัพย์ค้ำประกันแบบโทเค็น ส่วนในฝั่งของ เอส อี ซี ก็ไม่ได้อยู่นิ่งนะครับ พอได้เปิดตัวโครงการ Project Crypto เพื่อทดลองระบบการกำกับดูแลแบบใหม่ที่เปิดในพื้นที่ที่มีนวัตกรรมทางกฎหมาย โดยถึงแม้ว่าจะสะดุดเพราะรัฐบาล shutdown ครับ แต่ล่าสุดทางทำเนียบขาวก็ได้ไฟเขียวแล้วครับ โดยให้ เอส อี ซี นะครับเป็นผู้ตรวจสอบ Crypto Safe Harbor และให้ ซี เอฟ ที ซี ดูแลสินทรัพย์ดิจิทัลที่ไม่เข้าข่ายหลักทรัพย์ ซึ่งทั้งสองพรรคการเมืองก็ได้เดินเกมไปพร้อมกันครับ โดยที่พรรครีพับลิกันเน้นควบคุมตัวกลางธุรกรรม ส่วนเดโมแครตก็กลัวว่า DeFi จะระเบิดเวลา ซึ่งถึงแม้ว่าเส้นทางการออกกฎหมายจะยังคงอีกไกลนะครับ แต่ทิศทางในตอนนี้มันก็เริ่มชัดเจนมากแล้วครับว่าสหรัฐตั้งใจจริงที่จะดึงคริปโตเข้าสู่กฎหมายอย่างเต็มรูปแบบ ในขณะที่ Bitcoin ตอนนี้ก็ยังคงแกว่งตัวนะครับอยู่บริเวณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์ โดยถึงแม้ว่าในระยะสั้นจะโดนแรงสั่นสะเทือนจากนโยบายก็จริงอยู่ครับ แต่ในมุมมองระยะยาว กฎระเบียบใหม่นี้แหละครับที่อาจจะเป็นใบเบิกทางสู่รอบ bull run ของสถาบันใหญ่ครับ คราวนี้แคนาดามาแรงจริงๆครับ เพราะหน่วยงานปราบปรามการฟอกเงิน FINTRAC ได้สั่งปรับบริษัทคริปโตจากแวนคูเวอร์ที่ชื่อ Cryptomus เป็นเงินกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์แคนาดา หรือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นค่าปรับระดับประวัติศาสตร์เลยครับ โดยที่สาเหตุก็คือในเดือนกรกฎาคม สองพั พันยี่สิบสี่ บริษัทนี้ไม่ได้รายงานธุรกรรมต้องสงสัยกว่า หนึ่งพัน รายการ และยังได้พลาดรายงานธุรกรรมโอนคริปโตที่เกิน หนึ่งหมื่น ดอลลาร์แคนาดาอีกกว่า หนึ่งพันห้าร้อย รายการ จนทำให้หัวหน้า FINTRAC ถึงกับกล่าวแรงนะครับว่าเรื่องแบบนี้เขาจะไม่ลงโทษก็ไม่ได้ โดยนี่ครับถึงการบังคับใช้กฎหมายที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ซึ่งถือเป็นสัญญาณที่ชัดเจนครับว่าแคนาดาเริ่มจริงจังกับการกำกับดูแลคริปโตแล้ว แล้วก็ยังเป็นสัญญาณเตือนต่อทั้งวงการคริปโตทั่วโลกอีกด้วย แต่ในขณะเดียวกันครับข้อมูล on-chain ก็กลับบอกอีกเรื่องหนึ่งครับ โดยที่ Bitcoin ยังคงยืนอยู่เหนือแนวรับสำคัญที่ หนึ่งแสนแปดพันสามร้อย ดอลลาร์ได้อย่างมั่นคง ซึ่งนี่ครับคือเส้นต้นทุนของนักลงทุนสายกลาง ส่วนนักลงทุนสายสั้นที่ถือตั้งแต่ หนึ่งถึงสี่ สัปดาห์ มีต้นทุนเฉลี่ยที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย ดอลลาร์ นักลงทุนระยะกลางที่ถือมา หนึ่งถึงสาม เดือน มีต้นทุนเฉลี่ยที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ดอลลาร์ และสำหรับนักลงทุนรุ่นเก่าครับที่ถือมา สามถึงหก เดือน ต้นทุนจะอยู่แถวๆ หนึ่งแสนแปดพันสามร้อย ดอลลาร์ครับ โดยก็มีหลายครั้งนะครับที่ราคาย่อตัวลงมาแต่ก็ยังไม่ได้หลุดแนวรับ ซึ่งก็แปลว่านักลงทุนยังไม่ได้เทขายครับ หรือสรุปง่ายๆก็คือเหรียญยังอยู่ในมือ ฐานราคายังคงมั่นคง และการแกว่งตัวในรอบนี้คือการสะสมไม่ใช่การพังลงแต่อย่างใดครับ รายงานล่าสุดจาก เอ สิบสี่ ซี ได้ยืนยันครับว่าตลาดคริปโตยังคงอยู่ในช่วงขาขึ้น โดยในรายงานได้อธิบายภาพรวมไว้ครับว่าวัฏจักรของตลาดในตอนนี้ คือราคาดันให้พัฒนาเพิ่มขึ้น และนักพัฒนาก็ดันให้ผู้ใช้มากขึ้น ซึ่งผู้ใช้ก็จะกลับมาดันราคาอีกต่อหนึ่ง ซึ่งที่น่าสนใจก็คือการเติบโตที่เร็วที่สุดกลับไม่ใช่สหรัฐครับ แต่คือประเทศกำลังพัฒนาที่เร่งลงทุนในเทคโนโลยี Blockchain ส่วน Stablecoin ก็มีปริมาณธุรกรรมต่อปีนะครับสูงถึง สี่สิบหก ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ มากกว่า PayPal ถึง ยี่สิบ เท่า และมากกว่า Visa สาม เท่า ซึ่งเรียกได้ว่ากลายเป็นดอลลาร์บนเชนของโลกจริงไปแล้วครับ ส่วนข้อมูล on-chain ในช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจไม่แพ้กันครับ เพราะอัตราส่วน Stablecoin ในตลาดหรือ อี เอส อาร์ ของ Binance ได้ลดลงต่อเนื่องจนแตะระดับต่ำสุดในรอบ สอง ปี ซึ่งก็หมายความว่า Stablecoin ที่สะสมในระบบมีมหาศาลครับ แต่ก็ยังไม่ถูกนำมาใช้ โดยประวัติศาสตร์ที่ผ่านมามันก็มักจะบอกเรานะครับว่าทุกครั้งที่ อี เอส อาร์ ต่ำแบบนี้ คือตลาดกำลังหายใจลึกๆก่อนที่จะวิ่ง โดยในตอนนี้สภาพคล่องก็เรียกได้ว่าเต็มเปี่ยมเลยครับ เงินก็กำลังรออยู่ แต่แค่ยังไม่เริ่มจุดระเบิด ซึ่งถ้าความเชื่อมั่นกลับมาบวกกับนโยบายที่ผ่อนคลายและ อี ที เอฟ ไหลกลับเข้าตลาด Bitcoin ก็อาจจะทะยานขึ้นได้ทุกเมื่อเลยครับ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารล่าสุดในโลกคริปโตตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกของ บี ที วี นะครับ พร้อมกับอัปเดตข่าวการลงทุนได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับ ย้อนกลับไปในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ในตอนนั้นทั่วโลกต่างคาดเดากันครับว่าปีหน้าใครจะเป็นผู้ชนะในสนามลงทุน นักเล่นหุ้นก็จ้อง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ส่วนคนในวงการคริปโตต่างก็เทใจไปให้ Bitcoin ครับ แต่ใครจะคิดครับว่าสินทรัพย์ที่โดดเด่นที่สุดของปี สองพันยี่สิบห้า กลับไม่ใช่ทั้ง Bitcoin หรือหุ้นครับ แต่มันคือทองคำเจ้าเก่าที่คนเคยมองว่าเชย โดยในปัจจุบันครับทองคำแท่งในตลาดโลกอยู่ที่ราวๆ สี่พันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ ซึ่งในตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาครับ Bitcoin ได้พุ่งขึ้นกว่า หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ จนทองคำถูกทิ้งห่างเกิน สิบ เท่า แต่ในปีนี้มันกลับตาลปัตรครับ เพราะทองคำได้พุ่งขึ้นกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปีเดียว ในขณะที่ Bitcoin นะครับเพิ่มขึ้นเพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้คนที่เก็บทองต่างพากันยิ้มกว้างไปตามๆกันครับ ซึ่งตัวการที่อยู่เบื้องหลังของการพลิกกลับในครั้งนี้ไม่ใช่นักลงทุนรายย่อย และก็ไม่ใช่กองทุนใหญ่ครับ แต่คือธนาคารกลางหรือ Central Bank
ในปี สองพันยี่สิบสี่ ธนาคารกลางทั่วโลกซื้อทองคำสุทธิมากถึง หนึ่งพันสี่สิบห้า ตัน และนี่ถือเป็นปีที่ สาม ที่ยอดซื้อทะลุ หนึ่งพัน ตันติดต่อกัน ตามข้อมูลจาก World Gold Council โปแลนด์เพิ่มทองคำ สิบแปดจุดหกหก ตัน คาซัคสถานเพิ่ม สิบห้าจุดหกห้า ตัน จีนเพิ่มอย่างต่อเนื่องอีก หกจุดสองสอง ตัน ประเทศพัฒนาแล้วส่วนใหญ่ถือทองคำเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนสำรองระหว่างประเทศ แต่จีนมีเพียง หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แปลว่ายังมีช่องให้สะสมได้อีกมาก โดยสัดส่วนการซื้อทองของธนาคารกลางทั่วโลกพุ่งจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และนั่นคือฐานที่มั่นที่ค้ำราคาทองคำให้อยู่ในระดับสูง
เบื้องหลังปรากฏการณ์นี้สะท้อนให้เห็นความจริงที่ลึกกว่านั้นครับ ซึ่งก็คือความน่าเชื่อถือของดอลลาร์สหรัฐกำลังพังลงเรื่อยๆ หนี้สาธารณะของสหรัฐพุ่งทะลุ สามสิบหก ล้านล้านดอลลาร์ หรือกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ครับ ทำให้รัฐบาลทรัมป์ต้องเผชิญกับทั้งความขัดแย้งภายนอกและการแตกแยกภายใน บวกกับเหตุการณ์การแช่แข็งทุนสำรองต่างประเทศหลังสงครามรัสเซียยูเครน ก็ได้ทำให้ประเทศต่างๆทั่วโลกเริ่มตระหนักกันแล้วครับว่าทองคำที่อยู่ในตู้นิรภัยของพวกเขาเท่านั้นที่เป็นสินทรัพย์ที่แท้จริง เพราะเมื่อโลกยิ่งวุ่นวายทองคำก็ยิ่งมีค่า ซึ่งนี่แหละครับคือความจริงของสุภาษิตที่ว่าให้ซื้อทองในยามสงคราม แต่เรื่องที่น่าตลกก็คือในขณะที่ธนาคารกลางทั่วโลกกำลังกว้านซื้อทองคำ ทองคำดิจิตอลอย่าง Bitcoin กลับเริ่มมีพฤติกรรมเหมือนเงาของดอลลาร์มากขึ้นทุกทีครับ
ข้อมูลจาก Standard Chartered Bank ชี้ว่า ความสัมพันธ์ระหว่าง Bitcoin กับดัชนี NASDAQ พุ่งสูงถึง ศูนย์จุดห้า และในช่วงต้นปีแตะระดับ ศูนย์จุดแปด ขณะที่ความสัมพันธ์กับทองคำเหลือเพียง ศูนย์จุดสอง เท่านั้น นับตั้งแต่สหรัฐอนุมัติ Bitcoin Spot อี ที เอฟ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ยักษ์ใหญ่อย่าง BlackRock และกองทุนสถาบันอื่นๆ ก็แห่เข้ามาถือครอง ส่งผลให้ Bitcoin ถูกดูดเข้าไปอยู่ในระบบดอลลาร์อย่างสมบูรณ์ ตอนนี้การขึ้นลงของ Bitcoin ไม่ได้ขึ้นอยู่กับฉันทามติของผู้คนอีกต่อไป แต่มันผูกติดอยู่กับธนาคารกลางสหรัฐ ทรัมป์ และ Wall Street
I think it's a, it's a moving benchmark for Bitcoin because I, I do think that Bitcoin will eventually surpass gold in market cap. I fully expect that we see uh, gold at ten K an ounce in the next decade, and I expect to see Bitcoin at a million in the next, you know, five, six years.
เส้นทางของทองคำและ Bitcoin เปรียบเสมือนกระจกสะท้อนของสองยุคครับ โดยที่ทองคำเป็นสัญลักษณ์ของระเบียบแบบเก่า ความมั่นคงและความกลัว ในขณะที่ Bitcoin ครับเป็นสัญลักษณ์ของระบบแบบใหม่ ที่สื่อถึงอิสรภาพและความทะเยอทะยาน แต่ในวันนี้ทองคำกลับถูกธนาคารกลางยึดกลับเข้าสู่ระบบ ส่วน Bitcoin ก็ถูก Wall Street ปรับให้เชื่อง ทำให้ทั้งคู่ครับค่อยๆสูญเสียความบริสุทธิ์ดั้งเดิมของตัวเองไปแล้ว จากที่เรานะครับเคยเชื่อว่าเทคโนโลยีจะล้มล้างการเงินได้ แต่ในความเป็นจริงคือทุนฉลาดกว่าอัลกอริทึมเสมอครับ เพราะทุนมันไม่ได้เดินตามอุดมการณ์ แต่มันเดินตามความปลอดภัยและผลตอบแทน ซึ่งบางทีนี่ก็อาจจะเป็นความจริงที่โหดร้ายที่สุดของปีนี้ครับ ที่ว่าไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือว่า Bitcoin ต่างก็หนีไม่พ้นวงจรของอำนาจและความเชื่อมั่น เพราะมันต่างแค่รูปแบบเท่านั้นครับ แต่ตรรกะก็ยังคงเหมือนเดิม ซึ่งอนาคตของความมั่งคั่งครับ จะไม่เป็นของคนที่พูดเสียงดังที่สุด แต่จะเป็นของคนที่เข้าใจครับว่าศรัทธาและความไว้วางใจกำลังจะถูกสร้างใหม่ได้อย่างไร ถ้าให้พูดกันตรงๆในฐานะสาวก เอส โอ แอล ช่วงนี้ผมก็รู้สึกหวั่นๆเหมือนกันครับ เพราะถ้าลองมองไปรอบๆทั้ง Bitcoin Ethereum บี เอ็น บี และ เอ็กซ์ อาร์ พี ต่างก็ทำจุดสูงสุดใหม่กันหมด แต่ เอส โอ แอล กลับนิ่งสนิทอยู่กับที่ครับ หลังจากที่พุ่งขึ้นแตะ สองร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ในเดือนมกราคม ก็เหมือนจะหยุดวิ่งไปเฉยๆครับ แม้แต่ตอนที่กระแสเหรียญมีมกำลังมาแรง ราคาของ เอส โอ แอล ก็ไม่กระดิกเลยแม้แต่นิดเดียวครับ จนได้ทำให้หลายคนอาจจะสงสัยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มันมาจากที่กลไกเงินเฟ้อรุนแรงเกินไป มาจากวาฬไม่ปลื้ม หรือว่าสภาพคล่องไหลไปอยู่บนเชนอื่นหมดแล้ว ท้ายพูดกันตรงๆ ตอนนี้ เอส โอ แอล ก็เหมือนกับนักวิ่งที่ช้าไปครึ่งก้าวครับ คนอื่นเข้าเส้นชัยกันหมดแล้ว แต่ เอส โอ แอล ยังคงผูกเชือกรองเท้าอยู่ที่เดิม และประเด็นที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นครับ คือความล่าช้าของ เอส โอ แอล ในตอนนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องของราคาครับ แต่คือเรื่องของความเชื่อมั่นครับ เพราะสัญญาณทางเทคนิคและข้อมูลในระบบนิเวศต่างก็แข็งแรง แต่ราคากลับไม่ขยับ นั่นก็หมายความว่าศรัทธาของตลาดที่มีต่อเรื่องราวของ เอส โอ แอล มันเริ่มสั่นคลอนลงแล้วครับ และเงินทุนก็กำลังประเมินขอบเขตมูลค่าของ Public Chain ใหม่
ตามรายงานล่าสุดจาก Grayscale แม้ว่า เอส โอ แอล จะอยู่ในอันดับที่ สาม ตามมูลค่าตลาดหรือ Market Cap แต่กลับครองอันดับหนึ่งในหลายตัวชี้วัดสำคัญของ Blockchain ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นจำนวนผู้ใช้งานต่อวัน ปริมาณการซื้อขาย ค่าธรรมเนียมธุรกรรม และความเร็วการประมวลผลต่อวินาทีหรือ ที พี เอส ยอดการซื้อขายสะสมบน เด็กซ์ ของ Solana ได้ทะลุ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์ไปแล้ว ซึ่งสูงกว่าทุก Blockchain อื่น ๆ ในตลาด ขณะที่ Jupiter แพลตฟอร์ม Dex Aggregator ชั้นนำของ Solana ก็ครองตำแหน่งแพลตฟอร์มรวมสภาพคล่องที่มีปริมาณการเทรดสูงที่สุดในอุตสาหกรรมคริปโตทั้งหมด ระบบนิเวศของ Solana สร้างรายได้จากค่าธรรมเนียมต่อเดือนราว สี่ร้อยยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ และมีรายได้ต่อปีหรือ Annualized Income มากกว่า ห้าพัน ล้านดอลลาร์
จะว่าไปแล้วเรื่องของ เอส โอ แอล มันก็เหมือนกับพล็อตหักมุมจริงๆครับ ทั้งที่มันแข็งแกร่งในด้านประสิทธิภาพ มีฐานผู้ใช้มหาศาล และครองอันดับหนึ่งด้านปริมาณการเทรด แถมยังเป็นผู้นำกระแสในช่วงที่มีมคอยบูม และเบื้องหลังครับก็ยังมีทุนสำรองขนาดใหญ่ที่คอยหนุนอยู่ ซึ่งถ้าเราตัดเรื่องเงินเฟ้อออกไปก็แทบจะไม่มีจุดไหนให้ตำหนิเลยจริงๆครับ ทุกอย่างในตอนนี้ชี้ว่ามันควรจะเป็นพระเอกของรอบนี้ด้วยซ้ำแต่พอเข้าสู่รอบตลาดกระทิงจริงๆ แสงของพระเอกกลับดับวูบลงไปเฉยๆครับ จนตอนนี้นะครับ เอส โอ แอล กลับร่วงลงมาอยู่ที่ราวๆ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ ทำให้เหล่าคนที่ศรัทธาก็ต้องนั่งมองกราฟแบบเศร้าๆไปตามๆกันครับ แม้แต่คำว่าเพิ่มพอร์ตก็ยังพูดไม่ออก ซึ่งความแตกต่างนี้ก็ได้สะท้อนถึงความเฉยชาทางโครงสร้างของตลาดคริปโตได้เป็นอย่างดีเลยครับ เพราะนักลงทุนไม่ดูแค่เทคโนโลยีอีกต่อไป แต่พวกเขาให้ความสำคัญกับความสดใหม่ของเรื่องเล่าและความเข้มข้นของสภาพคล่องมากกว่า ซึ่งเมื่อกระแสเงินทุนไหลไปสู่ เอ ไอ อาร์ ดับเบิลยู เอ และระบบนิเวศเชนรุ่นใหม่ ประสิทธิภาพอันยอดเยี่ยมของ Solana ก็กลับกลายเป็นเพียงแค่ฉากหลังที่ถูกมองข้ามไปครับ โดยราคาที่นิ่งในตอนนี้มันไม่ได้หมายถึงความอ่อนแอนะครับ แต่มันคือสัญญาณว่าตอนนี้กระแสและเรื่องราวไม่ได้อยู่ข้าง Solana อีกต่อไปแล้วครับ ลายเซ็นของโดนัลด์ทรัมป์ในครั้งนี้ทำให้ Stablecoin ได้รับทะเบียนบ้านอย่างแท้จริงแล้วครับ โดยกฎหมาย GENIUS Act ได้มีผลบังคับใช้ในเดือนกรกฎาคม ซึ่งก็ได้กลายเป็นกฎหมายฉบับแรกในประวัติศาสตร์ของสหรัฐนะครับที่กำกับดูแล Stablecoin โดยเฉพาะ ซึ่งก็หมายความว่าวอชิงตันครับได้นำคริปโตเข้าสู่ระบบการเงินภายใต้อำนาจอธิปไตยของตัวเองอย่างเป็นทางการ โดยที่กฎหมายได้กำหนดเอาไว้นะครับว่าผู้ออกเหรียญ Stablecoin ต้องมีเงินดอลลาร์สหรัฐ หรือสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องเท่ากัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นทุนสำรอง รวมไปถึงสถาบันที่มีมูลค่าตลาดเกิน ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ ก็จำเป็นนะครับที่ต้องผ่านการตรวจสอบบัญชีอิสระประจำปี โดยแม้แต่ Stablecoin ครับที่ออกนอกประเทศสหรัฐก็ต้องปฏิบัติตามมาตรฐานการกำกับของอเมริกาเช่นกัน ซึ่งภายนอกดูเหมือนจะเป็นการตั้งกฎกติกานะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันคือการที่ระบบดอลลาร์กำลังขยายอำนาจอธิปไตยทางการเงินมาครอบครองโลกการเงินคริปโตอีกครั้งครับ โดยในปัจจุบันนะครับทั้งกระทรวงการคลังสำนักงาน เอส อี ซี และธนาคารกลางสหรัฐต่างก็เร่งจัดทำรายละเอียดต่างๆ ตั้งแต่การตรวจสอบด้านกฎหมายครับไปจนถึงการกำกับดูแลทุนสำรอง ซึ่งเรียกได้ว่าแทบจะควบคุมเส้นชีวิตของ Stablecoin เอาไว้ในมือของสหรัฐทั้งหมดครับ
เอลิซาเบธ วอร์เรน วุฒิสมาชิกพรรคเดโมแครตของสหรัฐ ออกมาโจมตีนโยบายคริปโตอีกครั้ง โดยส่งจดหมายถึงรัฐมนตรีกระทรวงการคลังสกอตต์เบเซนต์เพื่อวิจารณ์ว่ากฎหมาย GENIUS Act ที่ทรัมป์ลงนามนั้นผ่อนปรนเกินไปในการกำกับดูแลคริปโต โดยเธอได้ยกตัวอย่างกรณี Stablecoin ยู เอส ดี วัน ที่ทรัมป์เป็นผู้ผลักดัน และเหตุการณ์ที่ Paxos ทำเหรียญ พี วาย ยู เอส ดี ผิดพลาด เพื่อเตือนว่ากฎหมายฉบับนี้อาจนำไปสู่ความเสี่ยงทางการเงิน วอร์เรนได้เรียกร้องให้กระทรวงการคลังอุดช่องโหว่เพื่อป้องกันผลประโยชน์ทับซ้อนและคุ้มครองสิทธิของผู้บริโภคให้ดียิ่งขึ้น ขณะเดียวกันไมเคิลบาร์ หนึ่งในคณะกรรมการธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟด ก็ได้ชี้ให้เห็นว่า GENIUS Act ยังมีข้อบกพร่องในการกำกับดูแลอีกหลายประการที่จำเป็นต้องปรับปรุง
Effectively cutting the benefits that people were promised, and they are making people suffer all across this country. It is wrong.
วอร์เรนยังไม่หยุดเพียงเท่านั้นนะครับ เพราะเธอยังคงเดินหน้ารัวกระสุนวิจารณ์ พร้อมเอาเหตุการณ์พลาดระดับเทพของ Paxos ออกมาเป็นตัวอย่างอีกครั้ง ซึ่งเหตุการณ์นั้นครับเกิดจากความผิดพลาดทางเทคนิคนะครับที่ทำให้มีการพิมพ์เหรียญ พี วาย ยู เอส ดี เกินกว่า สาม ล้านล้านเหรียญ ซึ่งมากกว่าขนาด จี ดี พี ของทั้งโลกนะครับถึง สาม เท่า โดยที่วอร์เรนได้กล่าวอย่างดุเดือดเลยนะครับว่าถ้าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นซ้ำอีกหลายๆ ครั้ง ความเชื่อมั่นของตลาดก็จะพังทลายลงโดยสิ้นเชิงครับและมันก็อาจจะจุดชนวนนะครับให้เกิดวิกฤตการเงินเชิงระบบได้ และที่สำคัญไปกว่านั้นครับคือวอร์เรนได้ชี้ให้เห็นครับว่า GENIUS Act ไม่ได้แก้ปัญหาการผูกขาดอำนาจเลย เพราะ Wall Street ในตอนนี้เป็นทั้งผู้ออกเหรียญและก็เป็นทั้งผู้ได้ประโยชน์จากเหรียญนั่นเอง ซึ่งก็เท่ากับว่าตัวเองเป็นผู้ตัดสิน และก็เป็นผู้เล่นในสนามด้วย ซึ่งเธอก็ได้เตือนรัฐมนตรีการคลังอย่างสกอตต์เบเซนต์นะครับว่าระบบการกำกับดูแลในปัจจุบันมันแทบจะไม่มีประสิทธิภาพอะไรเลยถ้าหากไม่รีบอุดช่องโหว่และกำหนดขอบเขตอำนาจที่ชัดเจน Stablecoin ครับก็อาจจะกลายเป็นชนวนของวิกฤตการเงินครั้งต่อไปได้นั่นเองครับ วงการ Blockchain ในตอนนี้เรียกได้ว่าทะยานไปถึงอวกาศเลยก็ว่าได้ครับ เพราะตั้งแต่เดือนตุลาคม Hyperliquid ก็ได้ออกแรงหนักโดยการเปิดตัวกลไก เอช ไอ พี ทรี ที่แค่ stake ห้าแสนเหรียญ HYPE ก็สามารถเปิดตลาด Perpetual Contract ของตัวเองได้ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการเปิดตลาดซื้อขายให้ประชาชนทุกคนเลยก็ว่าได้ครับแต่ยิ่งไปกว่านั้นครับคือข้อมูลได้บ่งชี้ครับว่าตลาด เด็กซ์ Perpetual Contract ได้พุ่งขึ้นไปถึง ยี่สิบถึงยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของส่วนแบ่งตลาดกลางปีนี้ ซึ่งก็ต้องรู้ก่อนนะครับว่าใน สอง ปีก่อนตัวเลขนี้มันยังอยู่เพียงแค่หลักหน่วยเท่านั้นครับทำให้การเติบโตนี้มันก็เหมือนกับการติดจรวดเลยทีเดียว และที่น่าสนใจยิ่งไปกว่านั้นครับคือ CZ ผู้ก่อตั้ง Binance เองก็อดใจไม่ไหวครับก็ได้ลงมาตอบโต้ข่าวลือนะครับเกี่ยวกับ Hyperliquid บน X แถมยังได้โยงข่าวช็อตมูลค่าพันล้านมาพูดอีกด้วย ทุกคนเห็นไหมครับ แค่นี้มันก็ชัดเจนแล้วครับว่าแม้แต่ผู้ครองตลาด ซี อี เอ็กซ์ ก็เริ่มจับตา เด็กซ์ แล้ว โดยที่การต่อสู้ระหว่าง Centralized และ Decentralized ตอนนี้ก็ได้ย้ายมาอยู่บนเชนอย่างเต็มตัวแล้วครับ
การเติบโตของ เด็กซ์ ในรอบนี้ไม่ได้พึ่งแค่เรื่องเล่า แต่ขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีจริง หลังจาก Hyperliquid อัปเกรดเป็น เอช ไอ พี ทรี สภาพคล่องพุ่งขึ้นอย่างมาก แม้แต่สัญญาณของเหรียญเล็กก็ยังคงเสถียร สามารถรับคำสั่งใหญ่ได้หลังผ่านเพียง หลังผ่านไปเพียง เจ็ด วัน Bullet บน Solana เร็วแบบสุดขีด ยืนยันคำสั่งเพียงแค่ไม่กี่มิลลิวินาที ส่วน เอช เอ็กซ์ ใช้กลไกคิวอัตโนมัติหรือ Queue Mechanism กด Spread ให้แทบมองไม่เห็น ทำให้ผู้เล่น High Frequency ชื่นชอบสุดๆ
I really like, like resonate with that. And so with Hyperliquid, it's like, yeah, crypto is going to change how finance works, and like finance is going to move on to crypto. And like the thesis is like Hyperliquid <laughs> is gonna be the platform onto which all of finance moves.
เรื่องค่าธรรมเนียม เด็กซ์ ก็แข่งขันกันอย่างบ้าคลั่ง Avantis ทำกลยุทธ์ค่าธรรมเนียมศูนย์บวกกับแจกปันผล Paradex ปกติไม่เก็บค่าธรรมเนียมตอนรับคำสั่ง แต่เมื่อมีความผันผวน Spread จะเพิ่มขึ้น Lighter ใช้เทคโนโลยี ซี เค รวมขั้นตอนจับคู่คำสั่งและเคลียร์บัญชีให้มีประสิทธิภาพ Rheia ปรับปรุง Mark Price ทำให้ตำแหน่งถือครองมีเสถียรภาพมากขึ้น ตอนนี้ เด็กซ์ กำลังไล่ตาม ซี อี เอ็กซ์ อย่างเต็มรูปแบบ ทั้งในด้านความเร็ว ต้นทุนและสภาพคล่อง บางอย่างยังทำได้เหนือกว่า ซี อี เอ็กซ์ ด้วยซ้ำ
ตอนนี้ เด็กซ์ รุ่นนี้แข่งกันแบบสุดขีดจริงๆครับ โดย Drip บน Solana ครองตลาดด้วยสภาพคล่อง Pacifica แข่งกันด้วยความเร็วแบบบ้าคลั่ง ส่วน Starknet Extended และ Paradex ก็มีมูลค่าการซื้อขายหลายร้อยล้านดอลลาร์ต่อวัน เรียกได้ว่าเป็นราชาแห่งปริมาณการใช้งานบนเชนเลยก็ได้ครับ ซึ่งนักวิเคราะห์ก็ได้บอกนะครับว่าในปี สองพันยี่สิบหก มันจะกลายเป็นปีแห่งสงครามหลายแพลตฟอร์ม ที่ใครเร็วกว่าและถูกกว่า ผู้ใช้ก็จะย้ายไปที่นั่น และข้อมูลจาก CoinGecko ก็ได้ยืนยันอย่างชัดเจนนะครับว่าปริมาณการซื้อขาย เด็กซ์ ในไตรมาสที่สอง เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ ซี เอ็กซ์ ลดลง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสรุปง่ายๆเลยก็คือหลังจากเหตุการณ์ เอฟ ที เอ็กซ์ ล่ม ทุกคนก็ได้เรียนรู้แล้วครับว่าเงินต้องบริหารด้วยตัวเอง และในตอนนี้ เด็กซ์ ก็ไม่ใช่แค่ตัวสำรองอีกต่อไป
Coinbase ในที่สุดก็รองรับ บี เอ็น บี Smart Chain ได้แล้ว ต่อไปสามารถฝากถอน บี เอ็น บี ได้โดยตรง แต่ต้องระวังอย่าโอนผิดเครือข่าย ไม่อย่างนั้นเงินหายแน่นอน เมื่อสภาพคล่องพร้อม ทาง Coinbase จะเปิดคู่ซื้อขาย บี เอ็น บี กับ ยู เอส ดี ที เพิ่มเติมด้วย Kraken เตรียมเข้าสู่ตลาดหุ้น รายได้ไตรมาส สาม พุ่งสูงถึง หกร้อยสี่สิบแปด ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้นมากกว่า สอง เท่าเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ดูเหมือนว่าปลาหมึกคริปโตตัวนี้กำลังจะลุยสู่ Wall Street แล้วจริงๆ จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม บริษัทจดทะเบียน หนึ่งร้อย อันดับแรกของโลก ถือครอง หนึ่งล้านสี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด บี ที ซี และในสัปดาห์ที่ผ่านมามี สิบสาม บริษัทที่ยังคงซื้อเพิ่ม และเห็นได้ชัดว่าไม่ว่าราคาจะผันผวนอย่างไร ผู้เล่นใหญ่จริงๆก็ยังคงสะสมอย่างเงียบๆ ครั้งนี้สหรัฐเข้าสู่ภาวะหนี้ทะลุฟ้า โดยหนี้รัฐบาลทะลุ สามสิบแปด ล้านล้านดอลลาร์ครั้งแรก ทุกครั้งที่หาเงินได้ หนึ่ง ดอลลาร์ เท่ากับเป็นหนี้ หนึ่งจุดสองห้า ดอลลาร์ กระทรวงการคลังถูกดอกเบี้ยกดดันจนแทบทนไม่ไหว สรุปง่ายๆคือสหรัฐไม่ได้ใช้ชีวิตด้วยเงินที่กู้ แต่กำลังใช้หนี้ต่อชีวิตตัวเอง การทำหนังตอนนี้ก็สามารถขึ้น Blockchain ได้แล้ว ตามรายงานจาก CoinDesk ตอนนี้ผ่านช่องทาง RegCF ซึ่งเป็นข้อยกเว้นของ เอส อี ซี คนทั่วไปก็สามารถลงทุนในหนัง รับปันผล ขายหุ้นส่วนได้ทั้งหมดบน Blockchain วงการภาพยนตร์เข้าสู่ยุคโทเค็นหรือ Tokenization Era อย่างเป็นทางการ
เอาละครับและนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ช่องของเราครับมุ่งนำเสนอข่าวสารที่มีคุณค่าทั้งในโลกของคริปโต Blockchain และการขุดเหรียญพร้อมทั้งรายงานเชิงลึกรวมไปถึงรายการ Investor Code ครับที่เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกกลยุทธ์ของนักลงทุนและธุรกิจระดับโลกถ้าอยากให้เราไปเจาะลึกเรื่องราวของใครเป็นพิเศษก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับและถ้าทุกคนเห็นว่าช่อง บี ที วี ของเรามีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งครับเพื่อไม่ให้พลาดเคล็ดลับการลงทุนใหม่ๆตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ